สวัสดีครับแอดมิน ผมชื่อโรจน์บ้านอยู่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่งให้ฟังครับ โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้าสาวผมเอง น้าสาวของผมมีชื่อว่าน้าสวย และน้าของผมก็สวยสมชื่อด้วย น้าสวยได้คบหากับผู้ชายคนหนึ่งที่มีฐานะดีเลยครับ ผู้ชายคนนี้ตามที่ผมเห็นก็รักน้าสาวของผมมาก ทั้งสองคบหากันประมาณสองปีได้ ก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน แต่น้าสวยนั้นไม่อยากเข้าไปอยู่ที่บ้านของแฟน แฟนของน้าสวยเลยซื้อที่ดินแปลงหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก และว่าจ้างผู้รับเหมามาสร้างบ้านให้ ตามที่น้าสวยต้องการ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน บ้านก็สร้างเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวบ้านมีรั้วรอบ และภายในบ้านก็ดูสวยงาม จนทั้งคู่ได้แต่งงานกันและย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ทั้งคู่รักใคร่กันดีครับ กระทั่งผ่านไปสองปีแล้ว น้าสวยก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีลูก ฝ่ายน้าเขย หรือที่ผมเรียกว่าน้าเจด ก็อยากจะมีลูก เพราะทางบ้านของเขาอยากจะให้มีหลาน เมื่อเห็นว่าเมียไม่ท้องสักที น้าเจดก็ทำทุกวิถีทาง และได้พาน้าสวยไปพึ่งหมอ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ท้อง ทั้งสองคนจึงเริ่มท้อ เพราะเสียเงินไปมากมายแล้ว น้าสวยเองก็เริ่มจิตตกไม่สบายใจ ที่ไม่สามารถมีลูกให้กับน้าเจดได้ ทั้งคู่พยายามดูแลกัน และประคับประคองความรักกันเรื่อยมา จนชีวิตคู่เข้าสู่ปีที่สาม จู่ๆน้าเจดก็เปลี่ยนไป น้าสวยได้ข่าวว่าน้าเจดไปมีผู้หญิงคนใหม่ และวันนั้นก็เป็นวันหยุดของทั้งคู่ พวกเขาพักผ่อนกันอยู่ในบ้าน น้าสวยเองคงอยากจะเคลียร์กับน้าเจด แต่กลายเป็นว่าทะเลาะกันยกใหญ่ ด้วยความเสียใจและโกรธเคือง น้าสวยเลยวิ่งไปหยิบปืนมา และจ่อยิงน้าเจดจนตายคาที่ แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงตัวเองตายตามไปด้วย ทั้งคู่นอนจมกองเลือดตายอนาถอยู่ในบ้านของตัวเองครับ หลังจากที่นำศพออกไปแล้ว ยายกับแม่ของผมก็ได้เข้าไปทำความสะอาดบ้าน และอยู่ในงานศพ จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ฝ่ายครอบครัวของน้าเจตโกรธน้าสวยมาก ที่ไปยิงลูกชายของเขาตาย แต่พวกเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร เพราะเห็นว่าน้าสวยก็ตายเหมือนกัน แต่ความโกรธเคืองนั้นก็ผ่านมาลงที่ยายกับแม่ของผม เมื่อยายกับแม่ปรึกษากันเรื่องบ้านหลังนั้นว่าจะเอายังไงดี พวกเขาก็สะบัดหน้าใส่ และบอกว่าอยากจะทำอะไรกับบ้านหลังนี้ก็ได้ พวกเขาไม่สนใจอยู่แล้ว ยายกับแม่ของผมเลยเก็บบ้านหลังนี้เอาไว้ก่อน เดือนสองเดือนถึงจะเข้าไปทำความสะอาดสักครั้ง และทุกครั้ง ผมก็จะตามแม่เข้าไปช่วยทำความสะอาดด้วย บ้านหลังนั้นก็ดูปกติดีทุกอย่าง มีเพียงบางครั้งที่ผมรู้สึกได้กลิ่นคาวเลือด ผมไม่กล้าบอกแม่ครับ เพราะกลัวว่าแม่จะตกใจ ไม่สบายใจ และไม่กล้ามาที่บ้านของน้าสวยอีก บางครั้งผมก็อยากจะถามแม่อยู่เหมือนกัน ว่าได้กลิ่นเหมือนกันไหม แต่คิดว่าไม่ถามจะดีกว่า จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมกับแม่เข้าไปทำความสะอาดบ้านในช่วงบ่าย กว่าจะทำความสะอาดเสร็จก็ค่ำมืดพอดี ผมกับแม่เลยตัดสินใจนอนพักกันที่บ้านของน้าสวย ช่วงกลางดึกของคืนนั้น ในขณะที่ผมกับแม่กำลังนอนหลับกันอยู่ จู่ๆผมก็สะดุ้งตกใจ เพราะผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่ห้องชั้นล่างหลายนัด ผมตกใจผุดลุกขึ้นนั่ง และหันไปมองแม่ แต่ก็เห็นแม่นอนหลับสนิท ผมจึงคิดว่าเสียงปืนที่ได้ยินนั้น เป็นเพราะผมฝันไปหรือว่าอะไรกันแน่ แต่ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด ผมอยากรู้ว่าเสียงปืนมันดังขึ้นในบ้านได้ยังไง เลยตัดสินใจหยิบไฟฉายและเดินลงไปดูที่ชั้นล่าง เมื่อลงไปถึง ผมก็เห็นแต่ความสลัวของห้องโถง ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุก นั่นก็คือกลิ่นคาวเลือดครับ ผมได้กลิ่นคาวเลือดชัดมาก เหมือนกับเลือดมันนองพื้นอยู่ในตอนนั้นเลย เพราะวันที่มาดูศพน้าสาวกับน้าเขย ผมเองก็ได้กลิ่นนี้ ในตอนที่ทำความสะอาดกับแม่เมื่อเดือนที่แล้ว ผมก็ได้กลิ่นนี้เหมือนกัน แต่กลิ่นมันไม่ได้ชัดขนาดนี้ แต่ในตอนนี้ มันเหมือนกับว่าผมกำลังยืนดมกลิ่นเลือด ที่อยู่ใกล้กับจมูกของผมเลยครับ ผมลองส่องไฟฉายดูอีกครั้ง เมื่อไม่เห็นอะไรก็รีบเดินกลับขึ้นไปบนห้อง วันรุ่งขึ้น ผมบอกกับแม่ว่าน่าจะนิมนต์พระมาทำพิธีอีกครั้ง หรือทำบุญบ้านหลังนี้ก็ได้ แต่แม่บอกว่าหลังจากงานศพของทั้งสองคน ก็เคยนิมนต์พระมาทำพิธีแล้ว คงไม่ต้องทำซ้ำแล้วมั้ง ซึ่งส่วนตัวผมเองก็อยากจะทำอีกครั้ง แต่ไม่อยากเล่าเรื่องราวให้แม่ฟัง เพราะกลัวว่าแม่จะไม่สบายใจ ไม่กี่วันต่อมา ผมได้เดินทางไปทำธุระในตัวเมือง และแม่ได้บอกให้ผมแวะไปดูบ้านน้าสาวให้หน่อย ความจริงผมไม่ค่อยอยากจะแวะไปดูเลยครับ ถึงแม้จะเป็นผู้ชาย แต่ก็รู้สึกกลัวอยู่เหมือนกัน กับสิ่งที่เคยได้สัมผัส และโชคไม่ดีเลยครับ พอผมแวะเข้าไปดูบ้านของน้าสาว ฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ทำให้ผมไม่อยากขับรถฝ่าฝนกลับ เลยตัดสินใจนอนค้างที่บ้านของน้าสาว คืนนั้น ตอนที่กำลังจะเคลิ้มหลับ ผมได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน และได้ยินเสียงโยนข้าวของตกแตก โดยปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบนอนห่มผ้า แม้อากาศจะเย็นก็ตาม แต่ในคืนนั้น ผ้าห่มได้วางอยู่ที่ปลายเท้า และผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินเข้ามาในห้อง แล้วผ้าห่มที่อยู่ปลายเท้าก็ถูกขว้างมาใส่ตัวผม และผมก็รู้สึกว่าผ้าห่มผืนนั้น มันถูกกดลงที่ใบหน้าของผมด้วย จนผมรู้สึกหายใจไม่ออก ผมพยายามดิ้นรนจนรู้สึกตัวตื่น หยิบเอาผ้าห่มที่คลุมหน้าออก และแปลกใจมากว่าผ้าห่มมาอยู่บนตัวบนหน้าของผมได้ยังไง ปกติแล้ว ผมกับน้าสวยก็สนิทกันดีนะครับ ช่วงก่อนที่น้าสวยจะเสียชีวิต ผมมักจะมาหาแกอยู่บ่อยๆ ตอนที่น้าสวยไม่สบายใจเรื่องมีลูกไม่ได้ ผมก็มานั่งรับฟังน้าสาวระบายความในใจ ผมเลยแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็เชื่ออยู่นะครับ ว่าทุกอย่างมันเกิดจากฝีมือน้าสาวที่ตายไปแล้วอย่างแน่นอน ที่ผมมั่นใจแบบนั้น ก็เพราะว่าเมื่อก่อน ตอนที่ผมมาบ้านหลังนี้ ดูน้าสวยแกจะห่วงบ้านหลังนี้ นอกจากผมกับแม่และยายแล้ว คนอื่นๆก็ไม่ค่อยได้เข้ามาที่บ้านหลังนี้หรอกครับ เพราะน้าสวยแกไม่ค่อยอยากต้อนรับใคร ผมจำได้ว่าเมื่อครั้งที่น้าสวยยังอยู่ ผมเอ่ยปากเล่นๆว่าจะขอค้างคืนด้วย แต่น้าสวยไล่ให้กลับไป น้าสวยบอกว่าไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่มย่าม หรือเข้ามาวุ่นวายในบ้าน หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่ไปนอนค้างที่บ้านของน้าสวยอีกเลย เมื่อมาทำความสะอาดกับแม่ แม้จะค่ำแล้ว ผมก็จะขับรถพาแม่กลับบ้านตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งได้มาขอเช่าบ้าน ทั้งคู่เข้ามาคุยกับแม่ผม และแม่ของผมก็ต้องการจะให้เช่า โดยค่าเช่าที่ได้มา ก็จะให้ยาย เพราะยังไงยายก็คือแม่ของน้าสวย แม่คิดดูแล้วมันสมเหตุสมผลดี เพราะถ้าจะปล่อยบ้านทิ้งไว้เฉยๆมันก็เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าปล่อยให้คนเช่าบ้านก็จะได้มีคนอยู่และยายก็ได้เงินด้วย แม่ได้เล่าให้คนที่มาเช่าฟังถึงที่มาที่ไปของบ้าน และบอกว่าได้ทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่กลัวอะไรก็ให้ย้ายเข้าไปอยู่ได้เลย ตัวผมเองนั้นอยากจะให้ทั้งคู่ปฏิเสธ แต่ทั้งคู่กลับตกลง และบอกกับแม่ว่าไม่กลัวเรื่องผีสางอยู่แล้ว อีกอย่างบ้านหลังนั้นก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานด้วย พวกเขาเลยตกลงขอเช่าอยู่ แต่ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียว ทั้งคู่ก็สะบักสะบอมมาหาแม่ของผม และบอกว่าตอนนี้ พวกเขาเชื่อแล้วว่าผีสางมีอยู่จริง บ้านหลังนั้นคือบ้านผีสิง ที่ทั้งคู่บอกอย่างนั้น ก็เพราะคนที่เป็นสามี จู่ๆก็ถูกไฟช็อตจนเกือบตาย ส่วนภรรยาก็ตกบันไดลงมาขาหัก และบ่อยครั้งที่ทั้งคู่มักจะได้กลิ่นคาวเลือด รวมทั้งเสียงคนทะเลาะกันในยามค่ำคืน ทั้งคู่เลยขอบายไปหาเช่าบ้านที่อื่นอยู่แทน แม่รู้สึกเสียดายที่คนเช่ารีบย้ายออก และรู้สึกแปลกใจว่าทั้งคู่ได้กลิ่นคาวเลือด ทั้งที่ได้นิมนต์พระมาสวดทำพิธีแล้ว แต่แม่ก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรต่อ เพราะคิดว่าคงจะไม่มีใครมาขอเช่าอีกแล้ว แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปีได้ เขาบอกว่าทำงานอยู่ที่ธนาคารในตัวเมือง เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร และถูกใจบ้านหลังนี้ อยากจะขอมาเช่าอยู่ ซึ่งแม่ก็ทำเหมือนเดิมครับ คือเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก บอกแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคงเป็นเรื่องบังเอิญ ส่วนเขานั้นไม่สนใจเรื่องลึกลับ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ ผู้ชายคนนั้นพักอยู่ในบ้านของน้าสาวได้สักสามอาทิตย์ได้ จนเย็นวันหนึ่ง ก็มีตำรวจโทรมาแจ้ง ว่าเขาประสบอุบัติเหตุอาการสาหัส ที่ตำรวจติดต่อมาหาแม่ ก็เพราะผู้ชายคนนั้นได้ขับรถพุ่งเข้าชนกับเสาไฟฟ้าที่หน้าบ้านของน้าสวย แม่เลยต้องไปหาตำรวจ และได้ไปเยี่ยมผู้ชายคนนั้นที่โรงพยาบาลด้วย ผู้ชายคนนั้นเล่าให้แม่ฟัง ว่าเมื่อคืนตอนประมาณสักสองทุ่ม เขาได้ขับรถเก๋งกลับมาที่บ้าน และพอใกล้จะถึงบ้านแล้ว จู่ๆเขาก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ในรถที่เบาะหลัง ผู้หญิงคนนั้นมีเลือดท่วมตัว และมองเขาเหมือนกับโกรธกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เขาตกใจมาก และคิดว่าจะหยุดรถ แต่เท้าของเขากลับเหยียบคันเร่ง มือหักพวงมาลัย ให้รถพุ่งชนเสาไฟฟ้าที่หน้าบ้านของน้าสวยนั่นเอง แม่ได้ถามถึงลักษณะของผู้หญิงคนนั้น เมื่อเขาเล่าให้ฟัง ทั้งแม่และผมก็รู้ได้เลย ว่านั่นคือน้าสาวของผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมน้าสวยถึงกลายเป็นผีเฮี้ยนไปอย่างนี้ ส่วนตัวผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณเท่าไหร่หรอกครับ แต่สิ่งที่ได้พบมาก็ทำให้บอกได้ไม่เต็มปากว่าผีไม่มีอยู่จริง เมื่อผู้ชายคนนั้นหายดีแล้ว เขาได้มาย้ายข้าวของออกไป ผมกับแม่ก็ได้เข้าไปทำความสะอาดบ้าน ผมกับแม่คิดเห็นตรงกัน ว่าจะไม่เปิดให้ใครมาเช่าบ้านหลังนี้อีกแล้ว จะปิดบ้านเอาไว้อย่างนี้ และคิดหาทางว่าจะทำอย่างไรกับบ้านหลังนี้ต่อไปดี แต่ผ่านไปอีกแค่สองเดือน จู่ๆก็มีครอบครัวหนึ่งติดต่อเข้ามาขอเช่าบ้าน แม่ของผมได้บอกปัดไป แต่พวกเขาคะยั้นคะยอขอร้อง บอกว่ามีความจำเป็นที่จะเช่าบ้านจริงๆ เพราะบ้านของน้าสาว อยู่ใกล้กับโรงเรียนของลูกสาวเขา เขาอยากให้ลูกสาวเดินทางไปโรงเรียนได้สะดวก ครอบครัวนี้ได้ย้ายมาจากจังหวัดใกล้เคียง เพราะสามีได้งานทำในตัวเมืองที่นี่ ทั้งหมดเลยต้องย้ายมา และลูกสาวก็ย้ายโรงเรียนมาเรียนที่ใหม่ด้วย เมื่อมาเห็นโรงเรียนของลูกสาว ทั้งคู่ก็ตระเวนหาบ้านเช่า จนมาถูกใจบ้านของน้าสาวผม แม่กับผมไม่อยากจะเปิดบ้านให้เช่าเท่าไหร่ และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียดด้วย แต่พวกเขาไม่คิดอะไรมาก และยืนยันคำเดียวว่าจะขอเช่าอยู่ จนแม่ผมใจอ่อน พวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของน้าสาว ท่ามกลางความไม่สบายใจของแม่และผม แม่ของผมเห็นใจพวกเขาในความจำเป็นที่จะต้องเช่าบ้านหลังนี้ แต่ทั้งผมและแม่ก็เป็นห่วงเขามาก ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาอีกหรือเปล่า แต่ทั้งหมดก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของน้าสาว ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดือนที่สองก็ผ่านไปด้วยดี จนล่วงเลยเข้าสู่เดือนที่สาม แม่กับผมจึงรู้สึกสบายใจ เพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว และหลังๆมานี้ ผมกับแม่และยายได้ไปทำบุญให้กับน้าสาวอยู่บ่อยๆด้วย จนเราคิดว่าน้าสาวคงไปผุดไปเกิดแล้ว คงไม่มาห่วงบ้าน ไม่มาวุ่นวายกับคนที่มาเช่าบ้านอีกแล้ว แต่พวกผมคิดผิดครับ เพราะปลายเดือนที่สาม พวกผมก็เห็นเค้าลางของปัญหาเดิมๆ แต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก เมื่อแม่กับผมไปเยี่ยมครอบครัวที่มาเช่าบ้าน แม่และผมได้เห็นสีหน้าของสามีภรรยาดูเครียดๆส่วนลูกสาววัยสิบกว่าปีก็ดูไม่สดใสร่าเริงเลย แม่ได้ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คนเป็นแม่ก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในการอยู่บ้าน แต่มีปัญหากับลูกสาว เพราะจู่ๆลูกสาวที่เคยเป็นเด็กร่าเริงสดใส กลับเริ่มเก็บตัว และไม่ค่อยพูดค่อยจาเหมือนเมื่อก่อน ลูกสาวจะคอยหลบหน้าพ่อกับแม่อยู่ตลอด จนทำให้พวกเขาไม่สบายใจ เพราะไม่รู้ว่าลูกสาวเป็นอะไร ตอนแรกทั้งคู่ก็สันนิษฐาน ว่าเพราะลูกสาวย้ายที่เรียนใหม่ คงทำให้ยังปรับตัวไม่ได้ยังไม่มีเพื่อน เลยรู้สึกเบื่อเบื่อ แต่คนเป็นพ่อบอกว่าได้เข้าไปสอบถามที่โรงเรียนแล้ว ครูประจำชั้นก็บอกว่าลูกสาวเข้ากับเพื่อนได้ดี และไม่ได้เงียบขรึมเหมือนกับตอนที่อยู่บ้าน ทั้งคู่เลยงงและไม่เข้าใจว่าลูกสาวเป็นอะไร ผมเองก็แปลกใจเหมือนกัน แต่พอผมและแม่ขอตัวกลับ ผมได้หันไปมองเด็กสาวคนนั้น และผมก็สะดุ้งโหยงเลยครับ ถึงแม้จะเห็นเพียงแค่แวบเดียว ผมก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือน้าสาวของผมที่เป็นเงาดำยืนอยู่ใกล้ๆกับเด็กสาวคนนั้น ผมกระพริบตาอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจ และพอลืมตาขึ้น ก็เห็นว่าเด็กสาวนั้นยืนอยู่คนเดียว ผมไม่สบายใจเลยครับ และบอกให้แม่ไปบอกกับพวกเขา ว่าให้รีบย้ายออกจากบ้าน แม่เองก็รู้สึกเกรงใจอยู่เหมือนกันเพราะเห็นว่าทั้งคู่กำลังมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ แต่แม่ก็เชื่อผม ทั้งผมและแม่จึงพยายามหว่านล้อมให้เขาย้ายออก ทั้งสองคนเลยบอกว่าขอเวลาอีกสามวัน ขอหาบ้านเช่าให้ได้ก่อน เมื่อหาได้แล้วก็จะรีบย้ายออก แต่มันก็ไม่ทันแล้วครับ เพราะสองวันต่อมา ผมและแม่ก็ได้รับข่าวร้าย ว่าลูกสาวของพวกเขาได้ผูกคอตายอยู่ในห้องนอน และสิ่งที่น่ากลัวมาก คือแม่ของเด็กหญิงได้เล่าให้ฟัง ว่าเธอได้ยินเสียงลูกสาวหวีดร้องออกมา พอเธอวิ่งไปดูก็เห็นเงาดำรูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาวตัวเล็กๆกำลังยืนอยู่ตรงที่ลูกสาวผูกคอตาย ผมกับแม่ถึงกับขนลุกเลยครับ เพราะไม่คิดเลยว่าน้าสาวจะทำบาปทำกรรมอีกแล้ว และไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงไปทำกับเด็กผู้หญิงได้ เพราะเธอยังเป็นเด็กอยู่เลย ที่สำคัญ น้าสาวจะห่วงบ้านอะไรนักหนาจนไม่ยอมไปผุดไปเกิด แม่ของผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และออกปากว่าจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ทุกอย่าง แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการอะไรครับ หลังจากนำศพลูกสาวไปทำพิธีแล้ว พวกเขาก็ย้ายออกไป แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ยายกับแม่และผมได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาด พวกเราไปนิมนต์พระเกจิอาจารย์ดังมาหลายรูปให้มาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของน้าสาว เมื่อทำพิธีเรียบร้อยแล้ว ก็ทุบบ้านหลังนั้นทิ้ง จนเหลือแต่ที่ดินว่างเปล่า และหลังจากที่ทุบบ้านทิ้ง ทุกอย่างก็เงียบสงบ พวกผมก็ได้แต่ภาวนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้าสาวนั้นได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และอย่าคิดจองเวรจองกรรมหรือห่วงหวงอะไรในโลกนี้อีกเลยครับ